สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่สิบ หกจ้ะพี่น้อง แม่ได้นอนหนังเนาะ สิบหกมกราคมหกแปดหกเก้า
แม่นจ้ะ
หกเก้าจ้ะพี่น้องเริ่มข้าวไปอีกละ วันนี้พาลูกมาเอาแคมจ้ะพี่น้อง เติมเอาแคมแล้วนอกจากแคมก็เริ่มเป็นดอกจุ่มๆจังทีละพี่น้องมันหมันดีเพิ่นวะ สิพากันมาเอาแคม ปลาหน้าช่วยนะพี่น้อง ผู้กิ้วเนาะจ้ะแคม เอาแคมไปเฮ็ดไม่กวดจ้ะ เอาไปหมดก้อนซ้ำนึงนี่แบบใดอยู่ดอก มันเฮ็ดอยู่ บานประจวม กำลังหมันเลยซ้ำนี่ ต้องใส่ถุงมือจะมาเอา ต้องหันบ่ได้ มันขายถึงมันขั้นครับ
โอ้นี่มันบ่ทันได้อันนี้บ่เนี่ย อ๋อมันทันได้บานออก
ตัวกำลังม่านก็มี ตัวกำลังม่านก็มีสิเอาลายหลุนอยู่ เอามีดใส่มีดจ้ะ เอาใส่เกี้ยวก็ได้ ซ้ำนี่ละพี่น้องกำลังหมันเฮียก่อนมาเด้ ตามที่เฮ็ดพี่กายนี่ ตามที่ไปเฮ็ดพี่กายนี่มันมันดีมันอ่อนเลย แล้วแก่ร้ายเหมือนกันอันนี้ มาสามคนกับลูก มีความแล้ววันนี้มาแล้วคิดธุระเรา แบบร้ายเลยนะ ว่าสิหน่อยบ่ ว่ามัน ว่ามันปลาใหญ่ปานใดเลยนี่พี่น้อง หุ่นปลาใหญ่อยู่ทั้งฝั่งคน ทั้งคู่ลูกคนโอ้หลาย เอามาเบิดดอก เจ้าปี
บางคนเขาก็มานอนเอานะแม่ นอนเอาแล้วก็ตากไว้เลย
บางท่านก็มานอนคืนเอามา เอาละกระตากระพี่น้องยังบ่บ่หนักมันหนักเติบด้วยนี่ แต่ว่ายายกรสิบ่นอนนะ นอนก็สิเสือกเวียกข้างเฮียน หดหัวหดสวนจ้ะ เอาไม้ก็เอาก็ได้ก็ลงมา ไปเฮ็ดอีกก่อนพี่น้องไปเฮ็ดขาย สิได้ขายบ่พี่น้องเมื่อเบิ่งก่อนทีนี้ เพราะว่า
ปีว่าหันว่าหันกล้าขายจะเฮ็ดยังเฮ็ดบ่ทันงามเนาะ
แม่เฮ็ดบ่งามหูวิธีมันล่ะ ต้องจะไปเฮ็ดขายลงเมืองสิได้ขายบ่พี่น้อง
ขายนำตลาดนี่จ้ะ
ว่านัดเนาะ
จ้ะ
ดีนะวัน โอ้ย กอเป็นกออยู่สิ อันนี้ก็พอละนี่
แม่นี่บ่ แม่เหยียบลงเลยแม่
ปีใหม่มาอันบ่ได้เกิดอันกอเก่าเด้อพี่น้องเนี่ย กอเก่ามันก็ตายลงมันก็เกิดใหม่ เกิดหน่อใหม่เรื่อยๆจ้ะ ขุนเป็นปลาอยู่ จังหน่อยคนมาเอาหลาย
บางคนเขาก็เอาไปขายเนาะขายแต่ แคมจะบ่ได้เอาไปเฮ็ดเนาะ
ไปไปตะแคง ไอ้ก่อนบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง เอาไปกันก็ยากลำบากเติบอยู่เด้ไกลเติบอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
เอาไปเฮ็ดขายเองจ้ะ พี่กายมาอันก็มันจะพอนซ้ำอยู่นะ
ช่วงแรกบ่
เออโอ้ยมันดี มันแม่นมันอ่อนโหดเด้อพี่น้องมันดีคือหยังนี่ซ้ำ พี่น้อง หมากอีหยังพี่น้องนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ คอมเมนต์มาบอกไงจ้ะ หมากอีหยังนี่ เกิดในป่า ดอกงามงาม โอ้หมากงามงามทีละ นี่ ทีละ หมากใหม่ป่า การสอนแห่งดกกระดก นี่ กินได้บ่วะ งามอีดีนี่ แดดแห้ง ทั้งแดดทั้งขายเลยพี่น้องเอาหยานี่ หยานี่ต้องมาแต่เสา หญ้าเฮาอยู่เทิงๆก็มี ไก่สิพ่อแล้วล่ะเอาสอบหนึ่งก็พอ หนึ่งละมือใหม่จะเมาอีก กำลังอ่อนงามๆเลยอ่ะ กำนี้ก็เลยเฮ็ดสองสามอันเหมือนได้พี่น้อง บ่เปลืองปานใด ตูเกาอยู่ทั้งคน นางเสาแดดห่อนแดดแห้ง ที่ละตะเวนขี่ตะเวน บ่มีเลย ไปซ้ำเนี่ยพี่น้องอยู่ผลมัน มัดก้อนมัน ง่ายแดด เอาให้แดดแห้ง สองขวด รอบหนึ่งนะ ใส่สองอันแบกช่วยกัน แบกลงช่วยกันหนัก
ได้กระสอบหนึ่งพอดีจ้ะ
กระสอบหนึ่งที่ดี นอกมากก็มัดเฮ็ดอันนี้ตาก ตากมังละ
เฮ้ยโอ้โหซุกแล้วมัน
ตากมันเป็นพยากรณ์จะมันตากตากไว้สูงๆเพราะว่าไก่กับหมามันหลายนะพี่น้องมันเขี่ย ไปเบิ่งผักสิละพี่น้องสิแค่ก่อนก็หดผัก หดผักก็กำลังแล้วมันหันนี่
เอาซุกไปกินก่อน
อืม พยากรณ์เก็บบักหุ่งสุก
ขึ้นได้
คือบ่เอามันสิบ่หักบ่พ่อ
ปลูกกัน
หวานเลย
เขาไปเบิ่งเนี่ยแหม
ปลูกผักกำลังงามแต่พี่น้องมาเบิ่งสิใกล้ๆว่ายายก่อนปลูกอีหยังเนี่ย
โอ้ซุกก็เป็น
แต่ว่าบ่ให้ถ่ายเขากำลังถ่ายพี่น้องเบิ่ง กำลังว่าหันขุด
หมูไปกินก่อนไปพาก่อน
เออโอ้คงหวานตัวนี้
หวานแน่
อืมตัวนั้นล้วนถิ่มซื่อๆนายน้ำสิคูหันเนาะ นายน้ำสิเกิดเป็น
กินน้ำบ่ทันเนาะ
พี่น้อง
เลือดหมูหุงยาวหน่วยมันบ่อยากหวาน
อืมเดี๋ยว ผักชีกำลังงาม ที่เราเอาใส่ยางผมก็เลยโหลไปเนี่ย กินบ่ทันจะพี่น้องเกิดดีแห้งว่าผัก คุณ ผักกาดผักบุ้ง ผักฮุง
จักหน่อยสิใหญ่คักเลยนี่
หนูใหญ่กินบ่ทันต้องกินเสมอนะ ลงไปกินเสมอจ้ะพี่น้องจังซี่อืมผักกาดเห็นจ้ะ
อิหยังน่ะ ผัก
ตัวนี้ตัวนี้ผักชีป้อม
เป็น
นี่ออกไปไหมลูก
บักเขือ บางทีลำบากกันเขือเทศมันอยู่ในเกิดไว้ไว้งาม
อ้วนอ้วนอ้วน
ใช้บักเขือเทศเอ้านั่นบ่
เอา เด้เออ เอาขี้ไก่ใส่จ้ะพี่น้อง จังว่ามันงามเตี้ยเรียกก่อนปลูก
อ้วนอ้วนอย่าไปเหยียบพักเลยแล้ว
ตัวนี้ผักคะน้ากำลังหวาน
มามาออกมาอ้วนอ้วนอ้วน
คะน้าบ่นี่
อืมกำลังหวาน
มันไม่กินมามามา
เอาขี้ไก่ใส่เบียมันบ่เปลือะไปเละอยู่นะใบมัน
ออกมา ออกมา
ตัวนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> แต่มันที่ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องนี่ คอมเมนต์มาบอก
มันคือเป็นแบบนี้
มูฮูคือกันนะ มันบ่ทันได้ใหญ่บ่กำลังอันนี้
ได้มะละกอสุกแล้ว
ลูกเพิ่นลูกเพิ่นสั่งมาปลูกกันนะ
ใครจะกินกับพ่อวะ
จักสิล่ำจังไดล่ะ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยพี่น้องปลูกแนวใดเอาหยังใส่หยังสิงาม
ใครจะกินกับพ่อละแพนด้าเลย
ไอ้ก่อนก็เอาขี้ไก่ใส่ล่ะ
แพนด้าเลย
กำลังแปะ ผัก กำลังลกมาแปะ ต้นหอมพอได้กินจ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้ซื้อ ปลอดสารพิษนะใส่แต่ขี้ไก่ก็งามล่ะ บ่ได้ปุ๋ยก็ ใส่เป็นบางอัน ปุ๋ยใส่บ่ค่อยงามเอาขี้ไก่ใส่งามแฮงกำลังแปรติดพี่น้อง
ไงตัวตัวนี้
อืม กำลังเคี้ยวทีหลังเพราะว่าเอาขี้ไก่สม แม่ก็สามไปเรื่อยจ้ะตอนไหนมันบ่อันนี้ก็สามไปเรื่อยเอ้า คลิปนี้ก็ไปเอา มาแต่เอาแขนจ้ะพี่น้อง เลยมา เฮ็ดแนวตากแนวยังแหละกลับมาหดสวนเนาะจ้ะเนาะ เอาคลิปนี้ก็สิฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้ออื่นสิไปหากินหาอยากแนวใดดอกพี่น้อง ขึ้นหาอยู่พี่น้องว่าสิไปทางใดเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า